หยิบหนังสือขึ้นมา ชื่อว่าคำตอบของชีวิตปฏิจจสมุปบาท เขียนโดยพระอาจารย์อำนาจกลั่นประชานะครับ หรือพระอาจารย์อำนาจโอภาโส ท่านเขียนบทกวีแล้วก็วาดภาพสวยงามมากมายนะครับ ท่านคือผู้รังสรรค์จิตรกรรม แล้วก็ประติมากรรมแห่งวัดผาซ่อนแก้วนั่นเองนะครับ ท่านทั้งหลายครับ พ่อแม่ครูอาจารย์วาดภาพศิลปะไว้เป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้ที่มีความเรืองรองสว่างไสว แล้วก็มีข้างหนึ่งมีดอกผลเป็นไฟ ท่านบอกไว้ว่า ปลูกต้นอะไรย่อมได้ผลอย่างนั้น ปลูกต้นไม้แห่งความคิดดี ก็รับรู้ผลแห่งความคิดดีทันที ปลูกผลไม้แห่งความคิดชั่ว ก็รับผลแห่งความคิดชั่วทันที เพราะต้นแห่งความคิดมันปรุงแต่งงอกงาม จึงรับรู้ผลแห่งความคิดนั้น เราเรียกมันว่าวิญญาณครับ ท่านทั้งหลาย เพราะมีผลพริกจึงมีรสเผ็ด เพราะมีผลมะนาวจึงมีรสชาติเปรี้ยว รสชาติของพริกที่เผ็ดร้อน จึงขมวดคิ้วและห่อปาก รสชาติของความคิดที่เกลียดชัง หน้าเราจึงบึ้งทะมึงขึงตึง ปลูกต้นความคิดอะไรไว้ในใจ ใจเราก็จะรับผลเช่นนั้น ใจเรากินผลไม้อะไร ความรู้สึกและร่างกายก็จะแสดงอาการนั้น ความคิดเป็นสังขาร ส่งผลต่อความรับรู้คือวิญญาณ การรับรู้คือวิญญาณ ส่งผลต่อบุคลิกภาพของคนคนนั้น บุคลิกภาพของกายและใจ เราเรียกแบบธรรมะว่ารูปและนามครับ คุณทั้งหลาย ดังนั้น เมื่อใดที่คุณเกิดอารมณ์เหงาขึ้นในชีวิต แปลว่าตัวเรากำลังพร่องอยู่ครับ เมื่อเราพร่องอยู่แปลว่าเรายังไม่สมบูรณ์ เราไม่สมบูรณ์เพราะอะไรล่ะ เพราะจิตมันไม่ได้อยู่กับตัวเรา จิตมันไปผูกอยู่กับคนอื่น สิ่งอื่น ในความปรารถนา เราจึงรู้สึกว่าขาดอยู่ตลอดเวลา เราจึงเหงาครับ คุณทั้งหลาย ใจของคนเหงานั้นเป็นเพราะใจเราไม่อยู่กับปัจจุบัน คิดถึงอดีตที่ผ่านมาโหยหาอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ใจของคนเหงาจะเป็นเช่นนั้น การอยู่กับปัจจุบันมีเครื่องมือสำคัญเรียกว่าสติและสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวทั่วพร้อม พร้อมกันของกายและใจ ใจเรากำลังมีอาการอะไรเราก็รู้ เรารู้เหตุและปัจจัยของอาการนั้นๆ เราหดหู่ เราหงอยเหงา มันคือการปรุงแต่ง ว่ามีเขา มีเราเคยมีกันและกัน ผู้ใดที่สูญเสียไปจึงรู้สึกว่าเราบกพร่อง เราพร่องไปในชีวิต เพราะจิตเข้าไปผูกพันกับปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแต่ตัวเขาไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงยึดมั่นถือมั่นอยู่กับอารมณ์เดิมๆ ในรูปแบบนั้นๆ เขาจึงไม่ได้ตามรู้ตามจริงว่าแท้จริงแล้วมันไม่มีเขาไม่มีเรา ไม่ได้มีใคร มันเป็นสรรพสิ่งที่ไม่อาจยึดไว้และปรุงแต่งอะไรได้ในจักรวาล ท่านทั้งหลาย สภาพตัวตนที่แท้จริงของคนเรานั้น ไม่มีหรอก สิ่งที่จะมีได้คือเหตุของปัจจัยที่เป็นกระแส กระแสของเหตุและปัจจัยนั้นถักทอร้อยความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะจิต ความทนคงอยู่ไม่ได้ เรายิ่งพยายามหวังอยากยึดอยากเกาะเราหาสิ่งภายนอกเท่าไหร่ใจเรายิ่งว้าเหว นี่แหละคือต้นเหตุของความเหงา เมล็ดทั้งหลาย เป็นปัจจัยให้เกิดต้นไม้ แต่อยู่ๆเมล็ดจะงอกขึ้นไม่ได้ มันต้องใช้ดินที่มีสภาพความชุ่มชื้นของน้ำ มีความอบอุ่นแห่งแสงตะวัน และภูมิอากาศที่เหมาะสม ดินน้ำลมไฟ เป็นธาตุสี่ที่มาประชุมรวมลงอย่างเหมาะสมเมล็ดนั้นจึงงอกได้ครับ เมล็ดมีน้ำมากเกินไป อาจเน่า เมล็ดมีน้ำน้อยเกินไปในดินที่แห้งผากอาจงอกไม่ได้ แดดที่ร้อนจัดเกินไป อาจทำให้เมล็ดนั้น ฝ่อ และอากาศที่ไม่เพียงพอจึงทำให้เมล็ดที่งอกมาแล้วไม่สามารถเติบโต มันเป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกันที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยธรรมะ นี่คือเรื่องราวที่เรานำส่ง ในทุกวัน คุณอาจจะไม่รู้ว่า อาจารย์ย่อยเรื่องธรรมะยากๆมากๆให้มาอยู่ในเรื่องเล่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นข้อตอบคำถามที่ถามไปคุณบางคนก็ตอบตอบบางคนก็ไม่ตอบเลยฮะ แต่ไม่ว่าคุณจะตอบหรือไม่ตอบ บุญมันเกิดขึ้นด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วครับกิริยา พระเดินมา คุณตั้งของไว้แต่คุณไม่อยากใส่บาตรพระท่านจะมาหยิบของจากโต๊ะนั้นเองได้ไหมล่ะ ฉันใดก็ฉันนั้น